สวัสดีนะครับ คลิปนี้เราพามาชมบลูทูธ Ks Sound นะครับ ว่ามีกี่รุ่นกันแล้วสำหรับตอนนี้นะครับ เริ่มต้นจากตัวแรกเลยนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นคาราโอเกะนะครับ เป็นไซส์ L คาราโอเกะ นะครับ แล้วก็จะมี pre ไมค์มีไมค์นะครับ ตัวนี้ไม่ได้รวมอยู่ในราคาของตัวบลูทูธนะครับ ตัวนี้ สามพันห้าร้อย ตัวนี้ราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท นะครับนะครับ คุณภาพเสียงดังเลยครับ แล้วก็ฟังไพเราะ sub bass เนี่ยจะเป็น ขนาด หกจุดห้า นิ้วไว้คู่ เสียงเสียงกลางเนี่ยจะเป็น สามจุดห้า นิ้ว นะครับ แล้วก็เสียงแหลมเป็นขนาด สองจุดห้า นิ้ว ตัวนี้ก็เป็นขนาดไซส์เดียวกันนะครับ ก็เป็น L แต่ จะไม่มี จะไม่มีคาราโอเกะ ตัวนี้จะ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ ก็เป็นชุดที่เป็นชุดเรือธง นะครับ ที่คุณภาพเสียงนั้นที่นักฟังนั้นติดใจมากสำหรับสอง สองรุ่นนี้นะครับ แล้วก็ออกอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น L Series ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ ตัวนี้จะไม่ได้มีไฟเหมือนสอง สองตัวโน้น นะครับ แต่งานจะค่อนข้างดูมีความแกร่งมากขึ้นนะครับ ด้านหน้านี่จะเป็น เหล็ก นะครับ งานก็สวยงามครับ ตัวนี้ดังมากนะครับ ฟังกลางแจ้งนี่โอ้โหนะครับ มันมาก ดูหนังฟังเพลงในบ้านนี่โอ้โหยังกับโรงหนังเลย นะครับ เอาอยู่แน่นอนนะครับ เทียบชั้น soundbar ในบ้านในราคา สองสามหมื่นนี้ได้แบบทัดเทียมเลยในคุณภาพเสียงนะครับ ตัวนี้เป็นขนาด M นะครับ อ่ะ ตัวนี้ก่อน ตัวนี้เป็นขนาด L Series นะครับ sub bass หกจุดห้า นิ้วนะครับ แล้วก็ เสียงกลางเนี่ย สามจุดห้า นิ้ว แหลม สองจุดห้า นิ้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นไซส์ M นะครับ sub bass เนี่ยจะขนาด ห้า นิ้ว แหลมเอ่อเสียงกลาง สองจุดห้า นิ้วนะครับ แล้วก็เสียงแหลม สอง นิ้วนะครับ นะครับ ตัวนี้ก็จะค่อนข้างที่จะดูเนียบๆหน่อยนะครับ จะไม่ได้ออกแบบแนวโชว์มากมากมายนะครับ แต่ก็จะมีไฟมีอะไร เหมือนกับรุ่นไซส์ L เลยนะครับ ไซส์นี้ก็ คนใช้เยอะนะครับ คนใช้เยอะ เพราะว่ามันไม่ตัวมันไม่ใหญ่นะครับ มันพกพาง่าย นะครับ ถ้าเทียบกับไซส์ L ก็จะเล็กกว่า นะครับ ตัวนี้ราคา เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ แต่ละรุ่นเนี่ยเราเราซุ่มซุ่มพัฒนากันเป็นครึ่งครึ่งปีเลยครับ กว่าจะได้ผลิตออกมานะครับ ทางด้านวัสดุอุปกรณ์ที่คัดสรรมาอย่างดีเกรดพรีเมียม นะครับลำโพงนี่เราสร้างเราก็ผลิตเองทั้งหมดเลยนะครับ ทำให้เราควบคุมในเรื่องของความถี่แล้วก็เสียงได้ตามใจที่เราอยากจะได้เลยนะครับ ตอนนี้มีทั้งหมด สี่ รุ่น นะครับสองสีมีให้เลือกก็คือสีดำกับสีน้ำตาลนะครับ สนใจก็เข้าไปจับจองหรือว่าสั่งซื้อได้ที่เพจ นะครับ เครื่องเสียงรถยนต์ชลบุรีและกาญจนบุรี Ks Sound ได้เลยนะครับ วันนี้ก็เตรียมจัดส่งนะครับ ตอนนี้ นะครับ เป็นขนาด M นะครับ ก็แพ็คเตรียมจัดส่ง แล้วก็ ตัวนี้เป็นรุ่นคาราโอเกะนะครับ ก็แพ็คเตรียมจัดส่งเช่นเดียวกัน นะครับ ตอนนี้ส่งกันทั่วไทยเลย ราคาที่แจ้งไปคือเป็นราคาพร้อม พร้อมกับตัวกล่อง ตัวกล่องแล้ว แล้วก็พร้อมกับ หูหิ้ว นะครับ แล้วก็พร้อมกับ สายชาร์จแล้วนะครับ พร้อมจัดส่งแล้วนะครับ ตัวกล่องเราจะออกแบบมาอย่างดีเลยครับ เป็นกล่องบลูทูธของ Ks Sound โดยตรงเลย มันจะ มีกล่องสองชั้นอยู่ในตัว ฉะนั้นถ้าเกิดขนส่งเนี่ยโยนแรงๆเนี่ยนะครับ จะช่วยในการ save ไม่ให้บลูทูธเราเสียหายนะครับ จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ